หินอะไรที่ใช้กับจักระบนๆบ้างอะคะ
หินที่ใช้กับจักระบนๆที่ใช้บ่อยคือ amethyst ค่ะ amethyst เนี่ยก็จะใช้ทั้งจักระ6จักระ7จะช่วยในเรื่องของการเติมพลังงาน vibration ที่ดีให้กับตัวเรากับจักระบนๆของเราได้ แต่ข้อควรระวังก็คือ เวลาที่เราเติมพลังงานเข้ามาที่จักระบนเนี่ยต้องมั่นใจว่าจักระล่างของเรามีความสมดุล แล้วก็มีการถ่ายเทพลังงานได้เป็นอย่างดีเนาะไม่อย่างนั้นผลลัพธ์อาจจะออกมาไม่ได้ตามที่เราคิดค่ะ หลายคนอาจจะเกิดอาการปวดหัวฟุ้งซ่านคิดมากไปเลยก็ได้ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าเวลาเราเอาพลังงานใหม่ ๆ เข้ามา พลังงานเก่าพลังงานที่ค้างๆมันควรที่จะต้องมีที่ออกไปใช่ไหมดังนั้นพลังงานพวกนี้มันควรที่จะออกไปที่จักระล่างๆของเราไปสู่จักระเท้า หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการ grounding นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าใครใช้ amethyst อยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ดูด้วยว่าจักระของคุณมีความสมดุลไหมจักระล่างโอเคไหม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าจักระล่างเราโอเคหรือเปล่า
จักระล่างโอเคไหมให้ดูจากความคิดของเราเป็นหลักอันนี้ง่ายที่สุดค่ะ ถ้าจักระล่างของเราเปิดดี มีการกระตุ้นดี และมีความสมดุลดี ความคิดของเราจะมีความ abundant โฟกัสแต่สิ่งที่เรามี แค่คุณมองท้องฟ้า แค่คุณใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวัน คุณก็จะรู้สึก fulfill และเต็มอิ่มแล้วว่าคุณมีอะไรในชีวิตของคุณเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญคุณจะไม่โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองไม่มีค่ะ ดังนั้นลองเช็คได้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆ เรียบง่ายในชีวิตประจำวัน นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีจักระล่างที่ค่อนข้างสมดุลค่ะ